สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วกับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำน้ำยาครับ น้ำยาขัด หรือว่าเช็ดโครเมียม รถมอเตอร์ไซค์ ที่เป็นโครเมียมนะครับ เป็นสิ่งสกปรกหรือว่าขัดไม่ออกนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำน้ำยาครับ น้ำยาขัดโครเมียม ด้วย สิ่งนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ นั่นก็คือ นี่เลยครับคุณผู้ชมครับ น้ำส้มสายชู เดี๋ยววันนี้พ่อเพลินจะใช้น้ำส้มสายชูนี่ครับ เป็นตัวทำให้โครเมียมของเรากลับมาใสเหมือนเดิม ด้วยวิธีง่ายๆครับ ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ พ่อเพลินขอคนละ1 Subscribe สั่นกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับ ไปเลยครับ เราไปทำน้ำยาเช็ดโครเมียมไปกันเลยนะครับ นี่เลยครับคุณผู้ชมครับอุปกรณ์ที่เราจะทำน้ำยาเช็ดโครเมียม อย่างแรกก็จะมีน้ำส้มสายชู อย่างที่2ก็เป็นน้ำยาล้างจาน เราจะใช้เป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ เราใช้แค่2อย่างนี้ครับในการทำน้ำยาเช็ดโครเมียม ไปเลยครับ มาดูวิธีการทำน้ำยาเช็ดโครเมียมด้วยกันเลยนะครับ ก่อนอื่นครับให้เราหาอุปกรณ์มา ใส่น้ำส้มสายชูของเราลงไป 3 ช้อน แบบนี้เลยครับ เสร็จแล้วเราจะมาใส่ น้ำยาล้างจาน ใส่ลงไปเลยครับ น้ำยาล้างจานนี้ให้เราใส่แค่1ช้อน ก็พอนะครับ เสร็จแล้วให้เราคนส่วนผสม2อย่างให้เข้ากัน โดยที่เราไม่ต้องผสมน้ำเลยนะครับ คนไปจนกว่าจะเกิดเป็นฟองเล็กๆแบบนี้ครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้น้ำยาไปเช็ดโครเมียม รถมอเตอร์ไซค์หรือว่าจะเป็นรถยนต์ที่เป็นโครเมียม ที่มันสกปรกหรือว่ามันไม่เงา เราสามารถ นำไปเช็ดได้เลยนะครับ นี่ครับให้เราใส่ในป๊อกกี้หรือว่า เครื่องฉีดพ่นเล็กๆแบบนี้ครับ เพื่อที่เราจะนำไปฉีดพ่น ตรงที่ คราบของโครเมียม หรือว่าคราบสิ่งสกปรกที่มันไม่สะอาดนะครับ เสร็จแล้วให้เราเขย่า ส่วนผสมให้เข้ากันอีกที เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้น้ำยาเช็ดโครเมียม กันแล้วนะครับ ไปนะครับ เราไปเช็ดโครเมียมด้วยน้ำยาของเรากันเลยนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ว่าโครเมียมของเราสกปรกหรือว่าไม่เงา แบบนี้ครับ ให้เราฉีดน้ำยาของเราลงไปแบบนี้นี่ครับแล้วใช้ผ้าเช็ด หรือว่าถูเบาๆเพียงเท่านี้ครับโครเมียม รถมอเตอร์ไซค์ของเราก็จะกลับมา เหมือนใหม่ หรือว่าเงาขึ้นนั่นเองนะครับ ตรงไหนที่มีคราบฝังลึก มันก็ไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้ามีคราบเล็กๆแบบนี้ มันกลับมาเงาแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็น นี่ครับ ตรงนี้เราก็ฉีดไปเลยนะครับ เห็นไหมครับว่ามันไม่เงา เราฉีดน้ำยาของเราลงไปไม่ถึง 1 นาที ถูเบาๆ หรือว่าจะขัดแรงๆแบบนี้ รับรองครับโครเมียม กลับมาเงาเหมือนใหม่แน่นอนครับ ใครที่มีปัญหาโครเมียมไม่สะอาดโครเมียมสกปรกก็ลองทำวิธีนี้ได้เลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ในการทำน้ำยาเช็ดโครเมียม รถมอเตอร์ไซค์ ให้กลับมาใสปิ้งเหมือนใหม่ในวันนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม